สวัสดีครับ สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว วี ไอ พี นะครับ ลาว วี ไอ พี ของวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ลาวรอบดึกนะครับ สามทุ่มครึ่งนะ ของทุกวันทุกวันนะครับ ออกทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เราก็จะมาว่าเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับ ประมาณนี้นะอ่ะมาชมกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรมาให้ลุ้นบ้างอ่า ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะ อืม อ๋อไปอยู่ฝั่งนู้นด้วย คลิปเออ ไม่ต้องมา ไม่ต้องมา จะมาทำไม จะมาทำไม ไม่ต้องมา เหยียบตรงนี้ ห้ากับหกนะครับ ห้ากับหกนะ ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกแปด หกเก้า หกศูนย์นะครับ ไปไหน ตรงนี้เอามาเนี่ยมานี่พ่อให้มาอยู่มาเนี่ยมาเลยเอาขึ้นมาหา ขึ้นมานั่งบนตักอ่ะ อืม อืม อืมเอาไปขึ้นไปอยู่บนนั้น นอน นอนลง นอนลง เออนอนลงมันจะไปไหน ไม่เหยียบอันนี้ เหยียบกันอ่ะ โอ้ย จะนอนตรงนั้นเหรอ โอ้ยเนาะ ขอให้ได้มาอยู่ใกล้ๆ อืม โอเคนะครับ โอเคนะ ก็ขอขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านโชคดี โชคดี สามทุ่มครึ่งนะครับ ขอให้ อ๋ออ๋ออ๋อ สามทุ่มครึ่งนะครับ นอนลง นอนลง อ่า โชคดี โชคดีนะครับ สามทุ่มครึ่งนะ ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ